สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจาก My Hero Academia กับงาน BWFC X SMSP หรือ Super Master Star Piece นั่นเองกับตัวที่ สองศูนย์สอง ของ Shoto Todoroki นั่นเองก็คือตัวนี้จะเป็นสีอนิเมะหรือสี original นั่นเองฮะ แล้วแต่ชื่องานมันจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ของเขาเรียกว่าอนิเมะนะฮะนี่ตัวนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง นี่อันนี้เป็นด้านหลัง อ่ะ อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ ปึ๊บ อ่า ตัวกล่องข้างในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นตัวกระดาษห่อไว้อีกทีหนึ่งในนี้ อ่า เราเปิดแล้วแกะออกมาได้ดูเลย นี่ อ่ะ ตัวนี้นะครับ มันก็คือจะมาเป็นสี่ช่องก็คือมีหัว มีครึ่งบน ครึ่งล่าง แล้วก็ฐานนะฮะ สี่ช่องแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวดูข้างในกันดีกว่าครับ อ่า ตัวก้อนค้ำนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับก้อนน้ำแข็งเนาะแต่ว่าตัวก้อนนี้จะไม่ได้ลงสีหรือว่าอะไรจะเป็นสีโดดๆมาเลย นะฮะ ส่วนครึ่งล่างเนี่ย ตัวนี้นะครับมันจะลงสีเป็นสีโทนเดียวเลย ก็คือเป็นสีน้ำเงินจะไม่มีไฮไลท์ส่วนแบบตามร่องผ้าร่องอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยเขาจะเป็นสีขาว นี่มันจะเป็นสีขาวปกติ สีเนื้อตรงนี้กับตรงนี้กางเกงกับรองเท้าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ ตัวบรัชจะเป็นสีออกเหมือน มันเป็นเป็นลื่นๆเหมือนสีหนังอะฮะ เป็นเหมือนหนังอย่างนั้นน่ะ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเดียวกัน สีมันจะเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นสีขาว เขาก็จะลงสีเป็นโทนเดียวหมดเลยอย่างนี้นะฮะ ก็คือจะไม่ได้มีไฮไลท์ตามร่องตามอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนครึ่งบน ตัวนี้ก็จะเหมือนกันฮะ ตัวเสื้อก็คือจะเป็นน้ำเงินธรรมดาปกติ ไม่ได้ลงไฮไลท์ตามร่องผ้าหรืออะไรตัวเกาะตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้มันก็จะลงออกเป็นสีเทาๆ ตัวชุดเกาะเขาจะไม่ได้ลงเป็นแบบสี อ่า มันๆ เหมือนสี อ่า เขาเรียกอะไรนะ หนังนะฮะ มันจะเป็นสีด้านๆ เหมือนกับตัวเสื้อเหมือนเลย มันจะไม่ได้ลื่นๆ มันๆ เหมือนกับตัวของบลัดนะฮะ ตัวกล้ามเนื้อก็จะไม่ได้ไฮไลท์เหมือนกัน ตัวชุดตรงนี้ก็จะไม่ได้ไฮไลท์เหมือนกันนะฮะ สีเขาก็จะลงมาเป็นสีโทนเดียวหมดเลยนะครับ ส่วนหัว อ่า ตัวหัวนะฮะ สีเนี่ยก็จะเป็นสีขาวกับสีเลือดหมูเลย ตัวหน้าตัวตาจะลงสีคล้ายๆบลัดเลยนะครับ จะมีแค่สีผมที่เขาเหมือนจะไม่ได้เล่นไฮไลท์หรือว่าอะไรก็คือขาวกับเลือดหมูเลย สองสี โดดเด่นแบบนี้ไปเลยนะฮะ นี่ นะครับ โอเค ลองประกอบดูกัน ตัวนี้ถ้าไม่มีก้อนค้ำ ยืนได้นะฮะนี่ก้อนค้ำจะใส่ขาข้างนี้ นี่พอใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกครับสีมันคือสีแบบเป็นโทนเรียบๆนะมันจะเป็นโทนเรียบไม่ได้มีแบบเงาเฉดตามร่องตามอะไรอย่างนี้เขาจะลงเป็นสีพื้นแบบสีเดียวเลยทั้งตัวนะฮะแต่ว่าบลัดจะมีพวกไฮไลท์อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเติมเข้ามานะครับ นี่ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดนี้ อืม ก็อย่างที่บอกฮะใครชอบแบบไหนก็ เลือกแบบนั้นเลยฮะชอบบลัดเลือกบลัดชอบอนิเมะเลือกอนิเมะชอบมังงะเลือกมังงะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยฮะมันจะไม่แบบแล้วแต่ความชอบเลย อยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนเอ๊ะดูแล้วเหมือนอนิเมะสวยกว่าบลัดหรือบลัดสวยกว่าอนิเมะก็เลือกซื้อที่เราชอบไปเลยนะฮะอันนี้เราก็จะเอามารีวิวอ่ะเดี๋ยวเราเราวัดความสูงกัน นี่ตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบสามเซนนะฮะจะความสูงเท่ากัน นี่ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ยี่สิบสามเซนก็ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะฮะตัวนี้นี่ โอเควันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่โอ้โหทอยของเรานั่นเองกับงานอะไรนะ BWFC เอ็กซ์ เอส เอ็ม เอส พี นะฮะถ้าใครชอบตัวนี้เป็นลายสุดท้ายของ My Hero แล้วเหมือนกันนะต้องเก็บให้ครบสี่ตัวนะฮะนี่ ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันที่โอ้โหทอยของเรายังพอมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด โอเควันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูอีกแล้วอ่าถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ